อ่าสวัสดีทุกคนชาวสัมภเวศิลป์ทุกคนนะครับทำไมวันนี้ต้องทำเสียงหล่อด้วยครับเนี่ยอ๋อผมอยู่กับไมค์ Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน ครับซึ่งจริงก็ไม่ต้องพูดเสียงหล่อขนาดนี้ก็ได้นะครับ <laughs> อ่ะพูดปกติกลับมาพูดปกติดีกว่าโอเคครับ อ่ะอันนี้เป็นไมค์ตัวใหม่โอเควิชอบมากเลยตอนนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าปกติคือผมใช้ไมค์หัวกล้องใช่ไหมแบบไมค์หัวกล้องอ่ะแล้ว มันกว้างแล้วมันมันมันกล้องเสียงมันจะแบบมันจะไม่ดีเท่านี้ทุกคนลองลองกลับกลับไปดู test เสียงกับฉากเนี้ยฉากเดิมกับคลิปก่อนๆดูกับไมค์ตัวนี้เป็นไงเสียงตัวนี้ค่อนข้างจะคมกว่าเนาะเออเท่ากับว่าโอเคคุณภาพเสียงคลิปนี้จะมีความ performance ขึ้นมาหน่อยนึงนะ <laughs> คุณภาพเสียงคลิปนี้จะมีความดูดีขึ้นมาหน่อยจากคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับโอเคครับโอเคสำหรับวันนี้เป็นคอนเทนต์อะไรครับสำหรับวันนี้เป็นคอนเทนต์เอ่อ The Bell Witch มันเป็น ตำนานตำนานหนึ่งแล้วกันที่มีความเป็นแบบ based on true story เป็นเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงจะเรียกว่าคดีไหมก็อาจจะคดีไม่ได้เพราะว่า มันไม่ได้ถูกแบบขึ้นทรงขึ้นศาลไปตัดสินคดีขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นช่วงในยุคแบบต้นศตวรรษที่สิบเก้าเลยอะแล้วมันก็มีเรื่องของแม่มดเรื่องของสิ่งแปลกๆมากมายนะครับในเรื่องราวนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยตัวผมเองเนี่ยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเรื่องของ The Bell Witch นะกับ My Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน ตัวนี้ครับบวกกับกล้องของ Sony ด้วยจริงๆผมใช้กล้องของ Sony ตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วน้องๆที่อยู่ฝั่ง production น่ะทักมาถามผมก็จะบอกทุกคนเลยว่าผมใช้ Sony Alpha เซเว่น สี่ นะครับคุณภาพก็อย่างที่เห็นขนลุกมากตอนนี้เออรู้สึกว่าคอนเทนต์เรามีความคุณภาพมากขึ้นนะแล้วตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าตัดเสียงรบกวนดีมาก งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูฟังก์ชันต่างๆของไมค์ตัวนี้ครับ Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน ว่าเขาทำอะไรได้บ้างป่ะ
และเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินต่อไปนี้ครับ เป็นเสียงที่อัดจากดิจิทัลไมค์คุณภาพอย่าง Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน ครับ ไมโครโฟนสตรีมมิ่งแบบพกพาขนาดกระทัดรัด เพื่อเสียงคุณภาพสูงครับ Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน เป็นไมค์ดิจิทัลคุณภาพคอนเดนเซอร์ครับ เป็นไมค์ที่มีเทคโนโลยีก้าวล้ำสุดๆของ Sony ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ใครสายอัดเสียงผ่านไมค์คอนเดนเซอร์ในห้องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์หรือว่าเป็น podcast creator ครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับ คือตัว Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน นะครับทำสัญญาณเสียงดิจิทัลออกมาได้ชัดเจนมากๆครับ และง่ายต่อการทำ post process ด้วย ที่สำคัญข้อนี้ผมชอบมากครับ ตัวไมค์เนี่ยมีการตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆครับ ทุกคนเคยเจอปัญหาเสียงหึ่งๆของแอร์เข้าไมค์ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยวิธีแก้คืออะไรครับ ก็คือก็ต้องไปลดความแคบของการรับเสียงลงใช่ไหมครับ และก็ต้องเอาไมค์จ่อปากเข้าไปใกล้อีก ซึ่งบางครั้งครับเราอัดหน้ากล้องเนี่ยแล้วก็ไม่อยากให้ไมค์มันบังหน้าบังตาเราใช่ไหมครับแต่ตัว อี ซี เอ็ม เอส วัน ครับตัดเสียงรบกวนได้โหดมากๆครับและฟังก์ชันต่างๆที่เป็นจุดเด่นหลักๆของ Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน เลยนั่นก็คือ Digital Audio Format ครับสัญญาณเสียงเนี่ยจะวิ่งตรงเข้าสู่กล้องในรูปแบบดิจิทัลเสียงจึงไม่ถูกบีบอัดใดๆคุณภาพจึงไม่ลดลงครับและในเรื่องของ Clear Sound ครับแคปซูลเก็บเสียงขนาด สิบสี่ มีถึงสามตัวครับที่จะเก็บรายละเอียดเสียงคนพูดได้อย่างชัดเจนและเป็นธรรมชาติที่สุดครับและ Cable Free ครับข้อนี้ผมชอบมากมันทำให้สายจัดโต๊ะคอมแบบมินิมอลแบบเราเนี่ยดู clean ขึ้นเยอะเลยครับคือไม่ต้องต่อสายครับและไม่ต้องใส่แบตแค่ต่อไมค์กับตัวกล้อง Sony ก็ใช้งานได้ทันทีเลยครับและสุดท้ายคือเรื่องของ Low Cut Noise Cut Filter ครับตัว Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน ครับมาพร้อมกับการลดเสียงความถี่ต่ำและเสียงรบกวนอื่นๆรอบข้างของเราเพื่อคุณภาพเสียงที่เราอัดเข้าไปจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับและสามารถต่อได้หลาย device ได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมหรือว่ามือถือหรือจะเชื่อมต่อกับกล้องแบบไร้สายก็ทำได้ง่ายมากๆครับคือสามารถใช้ได้หลายสถานการณ์มากๆครับในไมค์ตัวเดียวนี้สาย production เนี่ยผมบอกเลยครับห้ามพลาด Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน ด้วยประการทั้งปวงครับ
และนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้อง Sony ครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่าเรื่องตัด noise อะโหดมาก ตอนเนี้ยผมจะบอกว่าหนึ่งผมเปิดแอร์ แอร์ผมอยู่ตรงนี้ แอร์อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ผมเปิดพัดลมเพดาน เปิดพัดลมเพดานด้วย แล้วดูดิ มี noise ไหมอ่ะผมลองเงียบ เนี่ยมันแทบจะเงียบกริบเลยนะ แล้วก็ตัวไมค์เนี่ยจับเสียงพูดของผมได้ค่อนข้างที่จะดีมากและคมชัดมากนะครับ ทีนี้ผมว่าถึงเวลาที่ผมต้องใช้ไมค์ตัวนี้ลองเล่าเรื่องละ เดี๋ยวผมขออนุญาตโยกไมค์นี้ด้วยความที่มันไร้สายนะ ผมก็สามารถแบบโยกไปเล่าหน้าคอมได้แบบสบายๆนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่าที่หน้าคอมนะครับ โดยใช้ไมค์ไร้สายตัวนี้โอเคไหมไป มาครับเข้าสู่เรื่องเล่าเรื่องนี้ครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตลอดทั้งคอนเทนต์นี้เนี่ยที่ทุกคนกำลังดูอยู่นะครับผมใช้ไมค์ตัวเดียวนะครับ Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน ครับกับภาพที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ใช้กล้อง Sony Alpha เซเว่น สี่ นะครับเป็นการ combo กันระหว่างกล้องของ Sony กับไมค์สุดล้ำตัวนี้ของ Sony นะครับทำไมถึงต้องให้คุณภาพกับเสียงขนาดนั้นในเมื่อแบบว่าก็ก็แค่ฟังได้แล้วมันก็ก็ก็จบแล้วไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าภาพเรามีคุณภาพเนี่ยแบบทุกคนดูวิดีโอ โฟร์ เค ใช่ไหมแต่เสียงมันมันไม่เข้ากับภาพอะเสียงคุณภาพมันไม่ได้อะผมว่ามันมันไปด้วยกันไม่ไม่ค่อยได้เว้ยผมจะรู้สึกขัดขัดแย้งๆหน่อยซึ่งเรื่องคุณภาพของเสียงเนี่ยผมว่า Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน ตัวเนี้ยเอาอยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งอัดในสตูดิโอหรือว่าไปอัด outdoor ผมว่าเอาอยู่หมดครับโอเคครับเรามาเข้าสู่เรื่องเล่ากันครับผม คือถ้าจะให้พูดคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ครับมันจะเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับอะไรใช่ไหมอ่ะผมย่อให้ฟังนิดนึงนะครับคือมันเป็นตำนานผีสางชื่อดังเกี่ยวกับผีนะครับเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับวิญญาณเกี่ยวกับแม่มดเลยนะครับเกี่ยวกับคำสาปด้วยเป็นตำนานผีสางชื่อดังจากอเมริกาครับที่เล่าถึงวิญญาณร้ายที่มาหลอกหลอนครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ชื่อว่าครอบครัวเบลครับเมืองเมืองนี้ที่พวกเขาอยู่เนี่ยคือเมืองแอดัมส์ครับอยู่ในโซนของเทนเนสซีในช่วงต้นศตวรรษที่สิบเก้าครับซึ่งนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีเรื่องของบันทึกของสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติบันทึกเอาไว้ด้วยนะครับทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันจะมีกลิ่นของความจริงผสมอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังกันครับซึ่งเรื่องราวของแม่มดเบลครับได้ดึงดูดความสนใจของพวกนักล่าผีผู้ที่สงสัยในสิ่งลี้ลับแล้วก็ผู้ที่สนใจในเรื่องของความเหนือธรรมชาตินะครับผู้นำทางศาสนา นักเล่าเรื่อง นักเขียนและก็นักประวัติศาสตร์ด้วยครับ และประชาชนที่สงสัยจากทั่วมุมโลกให้มาสงสัยเรื่องของแม่มดเบลตนนี้ เพราะว่าเรื่องราวค่อนข้างจะน่าขนลุกมากๆครับ ซึ่งมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปนะครับตามแต่ละเวอร์ชันนะ เพราะว่ามันมันเกิดช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ใช่ไหมคือมันนานมาแล้วครับ แต่ว่าโครงของความจริงเนี่ยมันจะคล้ายๆกันครับแหล่งข้อมูลที่มีชื่อเสียงที่สุด สอง แห่งครับ นั่นก็คือหนังสือที่มีชื่อว่า An Authenticate History of the Famous Bell Witch โดย เอ็ม วี Ingram นะครับ ซึ่งตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ครับ และหนังสือที่ชื่อว่า A Mysterious Spirit ครับ The Bell Witch of Tennessee ครับ โดย Charles Bailey Bell ครับ ซึ่งทั้งสองเล่มครับเล่าเรื่องราวเดียวกันแต่มีความแตกต่างกันที่รายละเอียดและก็สไตล์การเล่าครับ ทั้งสองแหล่งข้อมูลนี้เนี่ยเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ และเป็นพื้นฐานของตำนานแม่มดเบลมากมายครับ ตัวละครหลักในเรื่องราวนี้ครับคือจอห์นเบลครับก็คือครอบครัวตระกูลเบลเนาะ ตัวเขาเองนะครับเกิดที่เคาน์ตี้ฮาลิแฟกซ์ครับ รัฐนอร์ทแคโรไลนาในปี หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ คือไกลมากนะ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เป็นบุตรชายของวิลเลียมเบล แล้วก็แอนโจนส์ครับ ในปี หนึ่งเจ็ดแปดสอง ครับ จอห์นเบลได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าลูซี่วิลเลียมครับ ซึ่งเป็นลูกสาวของจอห์นวิลเลียมนะครับ แล้วก็เป็นเกษตรกรที่มีชื่อเสียงและก็ร่ำรวยมากในรัฐนั้นนะครับ เรื่องราวนะครับมันเกิดขึ้นตอนที่พวกเขาในย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยครับ คือตอนอยู่ที่แคโรไลนาเนี่ยมันมักจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยที่เหนือธรรมชาติครับ แต่ว่าพอพวกเขาย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ เหตุการณ์ต่างๆมันเริ่มต้นขึ้นครับ คือจากรัฐแคโรไลนาสหรัฐนะครับ เขาย้ายมาที่เขตโรเบอร์สันเคาน์ตี้ทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐเทนเนสซีในปี หนึ่งแปดศูนย์สี่ ครับ และตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ต่อมา ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อของเมืองแอดัมส์ครับเทนเนสซี การย้ายถิ่นฐานนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวตำนานของ The Bell Witch ก็ว่าได้เลยครับของจอห์นเบลคนนี้ ในปี หนึ่งแปดศูนย์สี่ ครับ ทั้งจอห์นและก็ลูซี่ภรรยาเขาเนี่ยก็มีครอบครัวที่มีลูกๆมากมายครับ ได้แก่เจสซี่ จอห์นจูเนียร์ ดรู เบนจามิน เอสเธอร์ ซาดอก เอลิซาเบธ ริชาร์ด วิลเลียม และโจเอล เอ็กซ์เพิร์ตครับ พวกเขาได้สร้างบ้านและก็เริ่มต้นทำฟาร์มบนพื้นที่ หนึ่งพัน เอเคอร์ครับ ตั้งอยู่ที่แม่น้ำเรด ในเคาน์ตี้โรเบอร์สัน รัฐเทนเนสซีครับ แต่ว่าในหมู่ลูกๆของพวกเขาเนี่ยมีเบนจามินครับที่เสียชีวิตตั้งแต่วัยยังเด็กนะครับ และสิ่งแปลกๆมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ เรื่องแปลกๆที่มันเริ่มต้นขึ้นครับเกี่ยวกับครอบครัวของจอห์นเนี่ยนะมันมีอะไรแปลกๆที่เกิดขึ้นเยอะมากครับ แล้วก็บางเรื่องเนี่ยเราแทบจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวแปลกๆนี้เลยมาก็ว่าได้นะครับ เรื่องแปลกๆเรื่องแรกครับนั่นคือวันหนึ่งครับตัวจอห์นเนี่ยก็ได้ทำไร่ทำนาปกติครับก็คือเขาทำไร่ทำนาใช่ไหมเขาจะมีการเก็บกงเก็บเกี่ยวพืชผลแล้วก็นำใส่สต็อกไว้ในโรงนาแล้วก็เอาไปขายอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยเหมือนวันนั้นเนี่ยเขาได้เจออะไรบางอย่างในพุ่มไม้ครับซึ่งมันมีลักษณะที่จะค่อนข้างจะโดดไปโดดมาและค่อนข้างจะเร็วมากจนมองไม่ทันครับแต่ว่ามีการมองเห็นแวบหนึ่งแล้วก็มีเขียนในบันทึกนะครับซึ่งมีรายงานว่าสิ่งที่จอห์นเห็นในวันนั้นเนี่ยมันมีรูปร่างตัวเนี่ยคล้ายสุนัขครับแต่หัวเป็นกระต่ายซึ่งตัวจอห์นเนี่ยยิงไม่โดนแล้วมันก็โดดหายไปในพุ่มหญ้าครับมันเป็นเรื่องราวแปลกๆที่อยู่ในไร่ของเขาที่เป็นเรื่องแรกครับและเรื่องราวถัดมาครับนั่นคือลูกชายของจอห์นครับเขาบอกว่าวันหนึ่งที่เขาพักอาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยคือเหมือนมีห้องนั่งเล่นเนาะแล้วก็ นึกภาพห้องนั่งเล่นที่มีหน้าต่างที่สามารถมองออกไปนอกบ้านได้และนอกบ้านนั้นห่างไปไม่กี่เมตรจะเป็นรั้วบ้านคือตัวลูกของจอห์นครับนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นและเขามองออกไปนอกหน้าต่างนอกบ้านนั้นและเห็นนกตัวใหญ่สีดำเกาะอยู่บนรั้วบ้านของเขาที่อยู่ข้างนอกซึ่งมันมีการบอกว่านกตัวนั้นใหญ่มากและก็ประหลาดมากแทบจะเท่าตัวคนเลยครับนี่คือสิ่งที่ลูกจอห์นเห็นนะครับและต่อมาคือลูกสาวเบสซี่ครับเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีเขียวครับเอ่อกำลังแกว่งอยู่บนกิ่งไม้ต้นโอ๊กหน้าบ้านเขาแล้วก็ห้อยหัวครับแกว่งแบบห้อยหัวส่วนลูกคนอื่นเนี่ยบอกว่าระหว่างทางที่ไปเดินเล่นไปวิ่งเล่นรอบๆบ้านเนี่ยเขาได้พบเจอกับสุนัขตัวใหญ่ตัวหนึ่งสีดำวิ่งตามเขาพอเขาหยุดวิ่งด้วยความกลัวเนี่ยสุนัขตัวนั้นกลับหลบพุ่มหญ้าและแอบมองเขาชะโงกมาจากพุ่มหญ้าครับสรุปก็คือสมาชิกครอบครัวของจอห์นเนี่ยเจออะไรแปลกๆหมดเลยครับนี่คือยังไม่นับรวมถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านนะครับเช่นเอ่อของเคลื่อนย้ายเองครับหรือว่าประตูเปิดเองประตูตู้ในห้องครัวเปิดเองอะไรประมาณนี้ครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองเหตุการณ์พวกเนี้ยมันก็คืออะไรมันคือ Poltergeist Ghost ใช่ไหมคือผี Poltergeist ที่จะชอบเคลื่อนย้ายสิ่งของเองใช่ไหมครับมันเกิดขึ้นจริงๆในบ้านของจอห์นครับแต่อันเนี้ยผมขนลุกมากอันตั้งตั้งแต่ฟังมาเรื่องราวแปลกๆคือจอห์นเห็นอะไรจอห์นเห็น สุนัขหัวเป็นกระต่ายใช่ไหมนกสีดำสุนัขตัวใหญ่สีดำวิ่งตามลูกเขาแล้วก็เรื่องของ Poltergeist Ghost นะทีนี้เรื่องเนี้ยผมว่าขนลุกสุดแล้วในขณะที่ทุกคนกำลังนอนอยู่ครับทั้งจอห์นแล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูกๆของเขาเนี่ยทุกคนนอนในห้องเดียวกันนะเป็นห้องนอนใหญ่นะได้ยินเสียงกัดเตียงครับมันเหมือนเป็นเสียงคนเอาฟันกัดเตียงไม้อะกัดขาเตียงที่เป็นไม้อะทุกคนพอจะนึกออกไหมคือแบบกัดขุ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 ดอะไรเงี้ยเออจะบอกว่าคล้ายกับหนูแทะไม้ก็ก็ได้นะแต่ว่ามันมันดูแบบมันมันไม่ใช่ซี่เล็กๆอ่ะมันมันรู้สึกเหมือนฟันมันซี่ซี่ใหญ่ประมาณหนึ่งเออแล้วก็ขูดเตียงขูดขาเตียงนู้นขูดขาเตียงคนนี้ไปเรื่อยเลยครับซึ่งตอนแรกอะพวกเขาคิดว่าหนูหนูอยู่ในบ้านของเขาแล้วตอนนี้คือมันอยู่ในห้องนอนใช่ไหมแต่ว่าวันรุ่งขึ้นแล้วก็สัปดาห์ถัดมาเนี่ยพวกเขาพยายามหาหนูในไร่ของเขาก็คือไม่เจอหนูสักตัวเลยครับคือมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีหนูในไร่ในนานะแต่ว่านี่คือทำยังไงก็คือหาหนูไม่เจอครับและเสียงฟันที่มันกัดขอบเตียงกัดขาเตียงเนี่ยมันยังคงดังอยู่ทุกคืนครับทำให้พวกเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับเหตุการณ์มาเริ่มหนักขึ้นครับเมื่อจู่ๆลูกๆของพวกเขาเนี่ยนอนครับมีคนมาดึงหัวครับ ดึงหัวดึงผมกระชากผ้าห่มดึงขาลงออกจากเตียงบ้างทำให้ช่วงหลังๆมานี้เนี่ยครอบครัวเบลแทบจะไม่ได้นอนเลยแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนตอนคืนครับเพราะว่าสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านเขามันเริ่มหนักข้อขึ้นแล้วก็ทวีคูณขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งเนี่ยมันยิ่งทำให้เป็นปริศนามากขึ้นครับว่าบ้านของพวกเขาเนี่ยที่เพิ่งย้ายมาอยู่เนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่าหรือว่าละแวกบ้านมันเคยเกิดเรื่องราวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่าทีนี้ในช่วงยุคศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ครับมันมีความเชื่อเรื่องแม่มดสูงมากใช่ไหมทุกคนคงจะเคยได้ยินเรื่องของการล่าแม่มดใช่ไหมครับแบบว่าเออล่าแม่มดใครที่เป็นแม่มดแปลกๆเหมือนการล่าปอบในทางฝั่งอีสานของเราอะไรเงี้ยเออใครที่รู้สึกแปลกๆก็จะโดนจับโดนมัดแล้วก็เผาแม่มดตนนั้นทิ้งครับทำให้ช่วงนั้นมีความเชื่อว่า ในละแวกบ้านของจอห์นเนี่ยมีแม่มดร้ายสิงสู่อยู่ในละแวกนั้นครับและการทำฟาร์มของจอห์นเนี่ยไปทับที่การอยู่อาศัยของเขาทำนองนั้นนะครับซึ่งมันก็มีผู้พบเห็นอะไรแปลกๆเหมือนกันนะไม่ใช่แค่ครอบครัวของจอห์นนะครับที่เห็นอะไรแปลกๆในบ้านของตัวเองคือมีนายคนหนึ่งครับชื่อว่านายดีนเป็นเหมือนนายทาสที่เออคอยเก็บลงเก็บไร่ให้กับจอห์นนะครับเออนายดีนเนี่ยเขาบอกว่าแม่มดตนนี้เนี่ยที่กำลังกล่าวถึงกันเนี่ยเคยปรากฏกายให้เขาเห็นด้วยซึ่งบางทีเนี่ยมาในลักษณะรูปของผู้หญิงแก่และกลายร่างเป็นสุนัขสีดำตัวใหญ่ครับเขาเห็นกลางนาบางทีก็มีสองหัวบางทีก็เป็นสุนัขตัวใหญ่หรือว่านกตัวใหญ่หรือเป็นเด็กผู้หญิงบ้างซึ่งสิ่งที่ดีนเห็นและก็เล่าให้กับจอห์นฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าเรื่องราวแปลกๆจากลูกของเขาได้เล่าให้ฟังเลยครับมีลูกซึ่งเคยเห็นเด็กผู้หญิงห้อยหัวมีคนเห็นนกใหญ่มีคนเห็นสุนัขตัวใหญ่เลยครับตามคำที่ดีนเล่าให้ฟังหมดเลยครับทีนี้มีคนที่ชื่อว่าวิลเลียมพอตเตอร์ครับมาที่บ้านของจอห์นเบลคนนี้ซึ่งเป็นคนสนิทของครอบครัวเบลนี้นะครับจอห์นเนี่ยเชิญเข้ามาที่บ้านเพราะว่าตัววิลเลียมพอตเตอร์เนี่ยเหมือนกับจะมี sense แล้วก็เหมือนถ้าเรียกให้เหมาะกับยุคปัจจุบันน่าจะเป็นพวกร่างทรงหรืออะไรพวกนี้ครับคือสัมผัสกับวิญญาณได้นะครับจอห์นเชิญเพื่อนคนนี้มาที่บ้านครับเพื่อนคนสนิทนะครับพอวิลเลียมเดินเข้ามาในบ้านก็รู้สึกแปลกๆและพอเขาเริ่มเข้าไปในห้องของจอห์นครับกับครอบครัวของเขานะเริ่มรู้สึกขนลุกแล้วก็ทำหน้าตาไม่ดีครับและเขาก็พูดขึ้นมาว่าแม่มดตนนี้เนี่ยปีนขึ้นไปบนเตียงของครอบครัวนี้และหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันกับผ้าปูเตียงครับอันนี้คือขนลุกมากตัววิลเลียมพอตเตอร์เนี่ยบอกว่าได้กลิ่นเหม็นสาบจากผ้าปูเตียงนี้ได้กลิ่นความเน่าเฟะความร้ายกาจของแม่มดตนนี้ครับซึ่งจมูกคนทั่วไปอย่างพวกจอห์นหรือว่าครอบครัวของจอห์นเนี่ยไม่ได้กลิ่นนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกว่าผ้าปูเตียงมันจะมีอะไรด้วยครับแต่ว่าตัววิลเลียมพอตเตอร์เนี่ยบอกว่าผ้าปูเตียงเนี่ยสังเกตไหมว่ามันจะมีสีที่มันคล้ำขึ้นจากตอนแรกที่เพิ่งซักมาหรือว่าทำความสะอาดมันสีมันจะสะอาดแต่มันจะคล้ำไวมากซึ่งตัวภรรยาของจอห์นเนี่ยก็บอกจริงๆว่าเออมันมันคล้ำไวและช่วงหลังที่มาที่บ้านหลังนี้เนี่ยก็ต้องซักมันบ่อยขึ้นด้วยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันน่าสยดสยองมากเป็นส่วนหนึ่งของผ้าปูเตียงอ่ะเราไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้เลยนะและก็ดูเหมือนว่าทาสในไร่ของจอห์นนะครับโดนการกระทำที่รุนแรงกว่าคนในครอบครัวด้วยนะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆคือมันจะมีภาพประกอบภาพหนึ่งครับเป็นภาพสัตว์รูปร่างประหลาดมีวิญญาณหญิงสาวรายล้อมอยู่กล่าวว่านี่เนี่ยเป็นภาพที่ทาสคนนั้นเนี่ยเห็นครับแล้วก็ไปประกอบหนังสือในยุคนั้นนะเหมือนดวงวิญญาณแม่มดจะเล่ร่อนไปมาด้วยครับและมีภาพสุนัขสองหัวที่คาดว่าน่าจะเป็นแม่มดครับแล้วก็จะมีทาสคนหนึ่งที่ออกมาสังเกตตอนคืนเพราะว่ามีเสียงแปลกๆในไร่ครับแต่ก็ต้องพบกับสุนัขและก็งูที่ดุร้ายที่อยู่ข้างล่างขวาของภาพเห็นไหมครับทีนี้มีอีกรายหนึ่งโผล่มาครับคือดรไมส์ครับดรไมส์เนี่ยจะเปรียบได้ว่าเป็นคนดังในในทางของฝั่งปราบแม่มดหรือว่าปราบสิ่งชั่วร้ายคือมีมนต์ดำใส่เวทนะครับเออเป็นเป็นคนดังนะดรไมส์เนี่ยเขามาเองเพราะว่าได้ยินเรื่องราวของจอห์นเบลในฟาร์มของเขาเนี่ยมีแม่มดสิงสู่อยู่เขาก็เลยตัดสินใจมานะครับแต่พอมาถึง ก็ต้องเจอฤทธิ์เดชกับแม่มดตนนี้ จนทำให้ดรไมค์เนี่ยที่มีความขึ้นชื่อเรื่องของการปราบแม่มดต้องหนีหายกลับไปในวันนั้นเลยครับและดูเหมือนว่าเบสซี่เบลครับลูกสาวของจอห์นครับจะโดนแม่มดตามรังควานมากที่สุดในบรรดาลูกๆของจอห์นเบลเลยคือวันหนึ่งเนี่ยเบสซี่มีการตัดสินใจที่จะแต่งงานกับคนคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าจอชัวการ์เนอร์ครับแต่เหมือนว่าแม่มดตนนี้เนี่ยพยายามที่จะขัดขวางความรักของพวกเขาและก็พิธีการแต่งงานครับคือเบสซี่เนี่ยตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่กับการ์เนอร์นะเพราะว่าโดนแบบว่าโดนตามรังควานในบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่กับสามีครับหลังจากแต่งงานแต่แล้วคืนหนึ่งครับในบ้านการ์เนอร์เอ่อพวกเขากำลังนอนอยู่แล้วก็มีเสียงเคาะประตูที่ดังมากครับเสียงเคาะประตูดังมากปึ้งปึ้งปึ้ง พอการ์เนอร์ลุกไปเปิดนะครับการ์เนอร์ก็ต้องช็อกเพราะไม่มีใครอยู่นอกประตูสักคนเดียวเลยครับแต่ว่าทันทีที่เบ็ตตี้เนี่ยมองดูแผ่นหลังของการ์เนอร์ที่อยู่หน้าประตูนะครับเบ็ตตี้ได้ยินเสียงกระซิบมาจากข้างๆหูในห้องนอนครับซึ่งห้องนอนไม่ได้เปิดไฟนะแต่มีเสียงออกมาจากมุมมืดข้างๆหูเนี่ยเสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงแก่พูดแหบพร่าครับเขาพูดว่าเบสซี่จ๊ะหนูก็รู้ว่าฉันเนี่ยสามารถตามหนูไปได้ทุกที่หนูอย่าพยายามอีกเลยพูดแบบนี้ครับคือเบสซี่ขนลุกมากเพราะว่ารู้เลยว่าสิ่งที่กำลังตามเข้ามาเนี่ยมันคือแม่มดจากฟาร์มบ้านพ่อของเขานั่นเองครับและการตายของจอห์นเบลก็มาถึงครับ เมื่อเขาล้มป่วยอย่างรุนแรงครับอาการป่วยจริงๆเริ่มต้นตอนเพิ่งย้ายมาตั้งแต่แรกนะครับคือตัวเบลเนี่ยจะมีอาการไอแปลกๆแล้วก็มีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงมาตลอดเวลาครับตลอดที่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่นะก็จะมีการกินยาเพื่อบรรเทาเรื่อยๆไม่มีใครสังเกตเลยครับว่าอาการป่วยของจอห์นเบลเนี่ยเพิ่งเริ่มเป็นตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ครับจนคืนหนึ่งนะครับตัวจอห์นเบลเนี่ยล้มลงในเย็นวันนั้นครับและตัวลูกชายเนี่ยก็ต้องแบกหามพ่อของตัวเองขึ้นไปนอนบนเตียงครับแล้วก็รักษาพ่อเขาห่มผ้าเขาแล้วก็ป้อนยาเนาะแล้วก็ต้องช่วยกันดูไข้ของพ่อของเขาครับตัวลูกชายเนี่ยพยายามที่จะไปเอายามาให้พ่อซึ่งมันก็จะมียาแก้องแก้ไออยู่แล้วแก้ปวดหัวที่เคยกินตั้งแต่มาบ้านหลังนี้ใช่ไหมแต่ทว่าครับคืนนั้นเนี่ย ยาสามขวดที่มันควรจะอยู่ในตู้ยาปกติเนี่ยมันหายไปหมดเลยครับแต่มันกลับแทนที่ด้วยขวดขวดหนึ่งซึ่งสภาพขวดนี้เนี่ยมันเป็นสภาพที่มันเหมือนมีของเหลวบางอย่างเป็นสีน้ำตาลขุ่นๆอยู่ข้างในครับพอลองเขย่าดูเนี่ยลูกจอห์นเบลหยิบออกมาแล้วเปิดฝาดูกลิ่นเหม็นเน่ามันโชยออกมาเลยครับหลังจากที่ยังไม่ทันหายสงสัยครับว่าขวดยานั้นมีเสียงกระซิบมาที่ข้างหูพูดว่า เจ้าไม่ต้องพยายามเอายาไปให้ไอ้หมอนั่นหรอกเพราะว่ามันไม่ทันแล้วฉันเอาชีวิตมันไปแล้วและมันก็ได้ตายลงแล้วยังไงล่ะไม่เชื่อก็ลองไปดูสิแล้วก็มีเสียงหัวเราะครับซึ่งลูกของจอห์นก็ช็อกมากแล้วก็รีบวิ่งไปดูพ่อของเขาครับและก็พบว่าพ่อของเขาเสียชีวิตบนเตียงนั้นแล้วครับและก็มีภาพในคืนวันที่จอห์นเสียชีวิตด้วยนะครับกับลูกๆของเขาที่อยู่ในห้องครับและมีภาพหลุมฝังศพที่อยู่ในป่าลึกเข้าไปไม่ไกลจากฟาร์มของพวกเขาครับและมีเรื่องราวเกี่ยวกับแอนดรูว์แจ็กสันครับอดีตประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสันนะตัวแจ็กสันนะครับได้มาเยี่ยมชมฟาร์มของจอห์นหลังจากนั้นครับซึ่งแน่นอนว่าเขาได้ยินเรื่องข่าวลือเกี่ยวกับฟาร์มของจอห์นที่มีแม่มดสิงสู่อยู่ครับก็เลยตัดสินใจที่จะมาที่ฟาร์มนี้ก็คือเหมือนกับมาดูด้วยตาตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับกับสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นนะ แต่ทว่าครับยังไม่ทันถึงฟาร์มนะครับ จู่ๆรถม้าที่พวกเขานั่งมาเนี่ยก็หยุดเดินครับม้าหยุดเดินและดูเหมือนกลัวอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างหน้าครับม้าไม่ยอมวิ่งไปตามเส้นทางเหมือนเดิมและมีรายงานว่าขณะที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยครับแม่มดได้พูดคุยกับแอนดรูว์แจ็กสันด้วยครับสุดท้ายเหล่าทหารทั้งหมดที่ติดตามมากับแอนดรูว์แจ็กสันเนี่ยไม่กล้าที่จะไปต่อครับและขอกลับทันทีเพราะว่ากลัวฤทธิ์เดชของแม่มดตนนี้มากยังไม่ทันถึงฟาร์มจอห์นเบลเลยนะต้องกลับแล้วครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากสำรวจบริเวณบ้านของจอห์นเบลเนี่ยมีอยู่จริงๆนะครับชื่อว่า The Bell Witch Cave ครับทุกคนลอง search ใน Google ดูมีภาพให้เห็นก็คือเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปสำรวจนะครับคือมันเป็นถ้ำก็จริงครับแต่ว่าในถ้ำมันน่ะมันเคยเป็นบริเวณบ้านของจอห์นเบลมาก่อนแล้วก็เหมือนถูกหินทับถมอะไรพวกนี้ครับจนรักษามาได้ประมาณหนึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปดูแต่ละส่วนแต่ละส่วนของฟาร์มของจอห์นเบลครับแต่มันก็ไม่ได้เซตเหมือนแบบทั้งหมดที่อยู่ในตอนนะครับแต่ว่าสิ่งของบางอย่างของจอห์นเบลเนี่ยและครอบครัวเนี่ยมันยังหลงเหลืออยู่ครับและนี่คือเรื่องราว The Bell Witch ครับผมขอย้ำอีกทีว่านี่คือเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงนะครับในช่วงต้นยุคศตวรรษที่สิบเก้าครับและทั้งหมดทั้งมวลที่ทุกคนฟังมานั้นก็คือคุณภาพจากไมค์ตัวนี้อีกรอบหนึ่งครับ Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน ครับขอฝากไว้ด้วยครับกับกล้องตัวนี้ Alpha เซเว่น ซี ครับถ้าทุกคนได้ลองใช้อุปกรณ์จากทาง Sony ดีๆแบบนี้ทุกคนก็จะได้วิดีโอแล้วก็เสียงแบบนี้ที่มีคุณภาพนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปปิดรายการตรงนู้นนะครับโอเคครับ เป็นไงบ้างครับ กับไมค์ตัวนี้ Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน เป็นไง <laughs> เออผมบอกเลยว่าสาย production หรือว่าสาย podcast content creator เนี่ยห้ามพลาดไปตัวนี้เด็ดขาดคือมันตื่นเต้นจริงๆนะสิ่งที่ผมตื่นเต้นมากที่สุดคือ ปกติอะไมค์มันต้องมีสายเว้ยไมค์ต่อหัวกล้องหรือว่าเสียบหัวกล้องอะไรเงี้ยคือมันมันต้องต่อสายครับ นี่คุณดูดิ ต้องต่อสายผมสามารถจะเดินไปไหนก็ได้ครับผมจะไปปิดรายการตรงนี้ก็ได้นะหรือผมจะไปปิดรายการตรงนี้ก็ได้อ่ะแต่ผมจะปิดรายการตรงนี้แล้วผมจะค่อยๆเดินเข้ามาโอเคไหมครับอันนี้ผมอยู่นอก area กล้องครับแล้วผมก็ค่อยๆเดินเข้ามา สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้กับ Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน ต้องขอตัวลาไปก่อน <laughs> ขวดไหม เอาใหม่ดีกว่านั่งปิดรายการดีๆกว่า แหมตื่นเต้นเกินตื่นเต้นเกินอ่ะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าของ The Bell Witch นะครับแล้วผมก็ขอฝากไมค์ตัวนี้ไว้ด้วย Sony อี ซี เอ็ม เอส วัน นะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆของไมค์ตัวนี้เพิ่มเติมไปที่เว็บ Sony ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าทุกคนอยากสอบถามผมเพิ่มเติมแบบว่าเออเนี่ยเออผมก็ใช้กล้อง Sony อยู่ครับแล้วผมอยากรู้ว่าการต่อกับกล้องตัวนี้ฟังก์ชันตัวนี้มันสามารถเข้ากันได้ไหมหรือว่า work ไหมเนี่ยปรึกษาผมได้โอเคไหมเพราะว่าจะมีพวกน้องๆทางฝั่ง production นะปรึกษาผมตลอดเรื่องของกล้องเออเกรดสียังไงทำไมสีวิดีโอสวยจังอะไรเงี้ยผมก็จะบอกกระบวนการการ setting ของกล้อง Sony ของผมไว้เออ Sony Alpha เซเว่น ซี ตัวเนี้ยเออผมก็จะบอก setting ไปว่าถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้เอาเข้าโปรแกรมอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวไฟล์ของกล้อง Sony เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากอยู่แล้วเราปรับแต่งนิดหน่อยมันก็สวยแล้วปรึกษาผมหลังไมค์ได้ว่าจะเป็น ไอ จี Discord เนี่ยทักได้เลยครับผมยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกล้องตัวนี้ครับแล้วก็ไมค์ตัวนี้ อี ซี เอ็ม เอส วัน นะครับขอฝากไว้กับทุกคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับไปนะครับขอพูดด้วยเสียงรอเจอกันครับผมไปแล้วครับ